สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณมาสอนวิธีคำนวณสูตรพิเศษล่างเน้นตรงให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ตัวพิเศษล่างเน้นตรงพิเศษก็คือสอนคำนวณไปในตัวนะครับ สิบล่างคำนวณไว้แล้ว หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับในสูตรที่หนึ่ง สองสูตรแต่ละสูตรเดินมาอย่างละสิบห้างวดผ่านนะครับ สิบล่างหนึ่งห้าตัวสิบห้างวดผ่านสิบล่างสอง สี่ตัวสิบห้างวดผ่านนะครับ ถ้าหลุดสี่แล้วก็เอาเป็นห้าตัวนั่นเองนะครับ เด้ง แต่เขายังไม่หลุดนะครับมาวัดใจอันนี้สูตรที่หนึ่ง คำนวณได้หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสูตรที่สองคำนวณได้ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับใครอยากได้สูตรก็เอาไปดูได้นะครับ เอาไป คำนวณก่อนได้ดูได้นะครับ หน่วยสำหรับ สิบล่างชนกัน สองสูตรก็คือศูนย์หนึ่งเจ็ดนะศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสองสูตรนี้เนาะ ถ้าเข้ามาสองสูตร ก็จะมีศูนย์หรือหนึ่งหรือเจ็ดนั่นเองในสิบล่างนั่นเอง ถ้าเข้ามาสูตรใดสูตรหนึ่งจึงไม่มีในนี้เนาะ ใครจะเลือกไปสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้หรือจะเลือกใช้สองสูตรก็ได้ สองสูตรเท่ากับวัดดวงนะครับ วัดดวงน้อยชุด คือใช้สองสูตรนั่นเอง หน่วยล่างต่อไปเป็นหน่วยล่างเนาะ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง สองสูตร เดี๋ยวคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ <coughs> หลักหน่วยล่างนี่คือหลักหน่วยล่างนะครับ นี่หลักสิบอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่หลักสิบล่างสองสูตรอยู่ฝั่งนี้คำนวณแล้ว เลยอยากนำไปใช้อันนี้ หลักหน่วยนะครับ มาคำนวณหลักหน่วยพร้อมๆกันนะครับ ใช้ ผลรางวัลที่เขาประกาศนะครับ หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองนะครับที่เขาประกาศโอเคเขาประกาศนั่นเองนะครับ สูตรหน่วยหนึ่งใช้ร้อยบนนะครับร้อยบนคือสามเนาะ หน่วยบนคือ เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบหนึ่งคือศูนย์ตัดออกไป ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์เราตัดออกเนาะหน่วยสิบหนึ่งหน่วยหนึ่งคือเก้า ร้อยสามคือเก้า หน่วยสามคือห้า ห้า สอง สิบตัดออกไป ร้อยสี่คือหก สิบสี่คือสาม เท่ากับ บวกกันได้ สิบแล้วตัดออกไปนั่นเอง สามบวกเจ็ดได้สิบ สามบวกแปดบวกเก้าได้ยี่สิบตัดออกไปนั่นเอง เก้าบวกหกบวกสามได้สิบแปด ใส่แปดนั่นเองนะครับ <coughs> บวกโค้ด โค้ดศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง สามเจ็ดนั่นเองนะครับ <coughs> ไปบวกศูนย์ได้แปด หน่วยหนึ่งได้เก้าไปบวกสองได้ศูนย์ ไปบวกสามได้หนึ่ง ไปบวกเจ็ดได้ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า บวกสูตรสอง <coughs> มาดูสูตรในหน่วยล่างสองอีกหนึ่ง ครั้ง หน่วยล่างสองใช้เลขสี่เป็นตัวตั้งนะครับ สี่เป็นตัวตั้ง บวกแสนแสนคือสอง แสนคือสองหมื่นคือห้าห้าสี่ยี่สิบตัดออกไปหน่วยบนคือเก้า หน่วยหนึ่งคือเก้าสี่สามหก เก้าสี่สามหก ร้อยสอง คือสอง หน่วยสองคือหนึ่ง สิบสี่ สี่คือสาม หน่วยสี่คือหนึ่ง เท่ากับผลบวกโค้ด บวกกันได้สิบตัดออกไปนะครับ สองบวกสี่ได้หก สามบวกได้สี่ เป็นสิบตัดออกไป หกบวกสี่ได้สิบตัดออกไป เก้าบวกหนึ่งได้สิบตัดออกไป หกบวกสองได้แปดได้แปดบวกโค้ด ศูนย์ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกห้าได้สาม แปดบวกหกได้สี่แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้า แปดสามสี่ห้านั่นเองนะครับ หน่วยบนสองใช้ได้ แปดสามสี่ห้า แปดแปดชน สามไม่มีชนสี่ไม่มีชนห้ามีชน ถ้าวัดดวงสองสูตรเนาะ นั่นเอง ล่างชนห้ากับแปดเนาะ แปดกับห้า นั่นเองนะครับ ไม่มีชนกันนะ นี่จับคู่เนาะ คู่ได้สาม สามสองหกหกชุดเนาะ ก็จะได้ ศูนย์แปดศูนย์ห้าได้ศูนย์แปด ศูนย์ห้าแล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้านั่นเอง ก็จะได้เจ็ดแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้า ไม่ได้สองตัวล่างจากสูตรพิเศษเน้นตรงนะครับ หกชุด ตรงดังนี้นะครับ หกชุดตรง คัดเด่นด้วยสูตร แต้มล่างของเรานะครับ แต้มล่าง ในคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองเนาะแต้มล่าง สี่ห้าหกแปดศูนย์ชุดไหนบอกกันได้ สี่ห้าหกแปดศูนย์ก็จุดไว้เนาะ สี่ห้าหกแปดศูนย์ จุดไว้อย่างนี้ นั่นเอง แล้วก็เด่นล่างของเราเด่นล่าง A หนึ่งหกเจ็ดแปดชุดไหนติดหนึ่งหกเจ็ดแปดก็จุดไว้เนาะ หนึ่งหกเจ็ดแปดหนึ่งหกเจ็ดแปดหนึ่งหก เจ็ดแปดหนึ่งหกเจ็ดแปด ชุดไหนติด ชุดเด่นล่างสุดดีสี่ห้าก็จุดไว้เนาะสี่ห้าห้า สี่ห้าสี่ห้า เด่นสุดสำหรับ อี พี นี้เนาะ ให้เป็นสีชมพูนะครับ โคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสรุปนะครับ คลิปสรุป สีชมพูสีเหลือง แล้วก็สีส้มหน้ามาสุด นั่นเอง แล้วสี ชุดเด่น รองเด่นเหมือนกันเนาะ เด่นรองให้เป็นสีเหลือง สองจุด นะครับ สูตรพิเศษนั้นตรงนะครับก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ อันนี้ชนสามสูตรหนึ่งห้า ตัวนี้หนึ่งสามสูตรอย่างนี้สีเหลืองก็จะชนสองในสาม A D แล้วก็แต้มเนาะนั่นเอง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะครับ อี พี เก้าแล้ว อี พี ที่เก้าไม่ใช่สิบเก้า อี พี ที่เก้าแล้วเนาะ ใครตกข่าวเม้นคลิปอื่นเนาะ อยากเห็นสูตรอื่นคลิปอื่นก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยห้าหกแล้วก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ